Kick off เอาละครับเปิดเกมเฮ้ย
โอ้โหฝากกันกดไลค์กดแชร์ครับ
ครับ
มาที่พัฒนพงษ์เพกาสุดครับ
เอาละครับปั่นโค้งๆมาจังหวะนี้ครับ
และมาดูครับธนากาขวาก็พามาแล้วไหลนะสหกรณ์เฮ้ยแล้วก็ใส่ขวา
ใส่ขวา
อย่างเยอะ
เยอะเตะบอลก่อนครับจะมาจับผม ยกแล้วไป
เฮ้ย แล้วจังหวะนี้ไปแล้วครับนี่แหละครับมาเจมห้าร้อยกระชากลากเลยมาแล้วไหลมาโพ
เท
ช้า
ไม่ผ่านสับไปเลยยกออกมาทางกราบซ้ายทันทีซ้ายไฮเวย์ฉลามขาวไปแล้วซ้าย go go go
ลูกนี้ครับเก่งภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นภาษาเขมร
What บอกว่า
แปลออกครับ
โอ้ไอ้ชาร์
โอ้โหนี่แหละครับสำหรับเงียนพงไห่
โอ้โหครับวิ่งมาครับนี่ครับภาษาอีสานบอกมาว่า
ว่า
หนูแลนลม อยู่ในแดนหลังสำหรับทางด้าน
เฮ้ย
สวิตเดี๋ยวมาดูครับข้างหน้ารออยู่ที่สากรแล้วตรงนี้ว่ายังไงตัวต่อตัววันดูวันอีป๊อปชนกันเขาบอกว่าแทงซ้ายแล้วจะวิ่งไปแล้วซ้ายทรพีซ้าย ไอ้สัตว์ลืมบอล
แล้วจากนี้ก็จะกลับมาใหม่ครับมานี่แล้วก็ซ้ายทรพีแล้วก็ฟ้าแล้วดูว่าจะเป็นใคร
ซ้ายไฮเวย์
หรือซ้าย
ทรพี
พร้อม พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
และทรพี
ใส่ซ้ายเลี้ยว go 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 ซ้ายทรพี
นาจะพงษ์
ยิงพระเดช
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วใส่ขวา
นี่แหละครับมาติดบล็อกกันจากนี้ครับนี่แหละครับมาใหม่จายูจายูเจอนี่แหละครับไอ้แม็กไอ้แม็กฉกมาได้
สับเปลือ
แล้วก็
สับเปลือ
แล้วก็
ใส่ขวา
แล้ว
go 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 ยกออกมาครับจังหวะนี้แล้วเก็บไว้ได้แล้วไปแล้วก็ติดเครื่องสายแหวนชัยภูมิจี้เข้ามา
แล้วก็
โอเค
ธนดาน
ธนดานผ่านผ่านผ่าน สากร
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วสากรซอยแล้วก็ใช้ขวาเรียกหมาไม่แดกออกหลังไป
เรียบร้อย
เดินเข้ามาสัมภาษากรตีบอลประกาศขวาทันทีและโดนแย่โดนแย่งกลับมาได้ใหม่กลางสนามไปแล้วจ้าพอไปน้องจ๋าเมื่อโกต้ยพร้อม
ทุกอย่างพร้อม
ออกขวามาทันทีให้กับโจอภิชนศรีเพชรดียัดซ้ายปัง go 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 go
และตอนนี้ครับมาพระท่านอาจารย์ภูมิลินทร์คำลื่นเอิญมาบอกว่า
ให้เป็นประตูครับ
ยืนยันครับเป็นประตูที่สามครับอ่านี่แหละครับกลับมาที่กำพล
ครบอยู่
ไม่ครบแล้วไม่ออกบอลทันทีครับดูครับมาแล้วตัววีด
บึ้ม
แล้วก็จะได้มาแล้วไอ้
หยาง
ไอ้
หยาง
แล้วก็
สากรใช้ขวาโก้ ฮิวะเดชิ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 ฮิวะเด
จัดไปเลยครับคืนนี้
คู่แรกครับมิซูโน่ไซส์สองหกห้า
คู่ คู่สองวิง
เป็นทางด้านวิง
อ่าคู่ที่สาม
คู่ที่สามครับใส่ไนกี้มาวิปไปเลย
และตัวขวา
go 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 พลพล เพ
เอ๊
กาสุ หรือนักตุ๊ดแล้วก็ตุ๊ดแล้วก็ตุ๊ดแล้วก็ตุ๊ดตู่
เอาครับมาเหมือนจะส่งนี่แหละครับประตูมือหนึ่งบ้านเขว้าลงมาแล้ว
อ่ะฮะ
และทีนี้มาพัทรพงศ์
ขวา
แล้วก็
เฮ้ย
แล้วก็
โก บุญลึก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 บุญทู
เซลาอู
ยาว
นี่ละ
สับเปลือไปแล้วครับกลางสนามจังหวะนี้ครับสับเปลือจี้เข้ามาซ้ายทรพีเก็บไว้ได้แล้วปล่อยให้สับเปลือตอกส้นตีนคืนกลับมาให้กับทางด้านนี่นะครับหมายเลขเจ็ดเอียงครับพัฒนพงศ์เพกาสุดมาครับแข็งโก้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 
จวด จวดจวดพี่น้องครับ
จั่ว
นี่ครับมาพัฒนพงษ์เพ
กาสุด
กา และล่าสุดครับโกเต้ยครับ
ยิงให้ดูหน่อยครับจากเมลลี่เมลลี่
นี่แหละครับมาเมียบอกให้ยิงให้ดูหน่อยครับ
เอาละครับสับเปลือติดไฟแล้วใส่ขวามาแล้วซ้ายทรพี
ขอเอาครับมากลับมาใหม่ครับนี่นะฮะ
สองหนึ่งเหมือนเดิมครับโดนยืด
นี่ครับมาแล้วก็จะขยับมาปะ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 โพ
โบเลือกซ้ายเลือกโก ไอเตอ
ได้แต่มองลูกบอลผ่านไป
ขนมจัด ขนมจริงๆตัวนี้
นี่นะมาเหลือจะเชื่อ อีกหนึ่งคนก็ฟุตบอลเดินสาย
อ่า
นี่แหละครับเจ้าหมูบิน
อ่า
แล้วก็จะนี้ก็มีมาใหม่ครับมาคนดูยังไม่ตกนะพี่ดีนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวสองเดี๋ยวสามเดี๋ยวสองเดี๋ยวสาม
โอเคใส่ขวาเฮ้ย
เป็นจะไหนละเจ๊เตอ นี่ครับบอสนัทถึงก็บอกว่าโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้ เก่งมากเลยค่ะเจ๊ตืออีดา
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อว่าฝนตกชัยภูมิแน่เลย
ไม่ใช่กวิน
แต่ก็
บินได้
นี่แหละครับสำหรับเจ๊ตืออีดา
โอ้ไม่ต้องมีปีกครับตูบอกว่าใช้ถุงมือบินก็ได้
ของแท้
ของแท้จริงๆครับจังหวะนี้ครับ
ยาวมาทางด้านซ้ายยังไงแล้วจากนี้ก็ชากลากมาเจอกับอาร์มยืมสองร้อยให้มาใส่ขวา
อย่างเดียว
และจะได้ใส่ขวา
ขวาอีกที
ใส่ขวา
โดนโดนโดน โดนโดนแล้วล่ะ
ทัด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 เอาดู
โดนโดนแล้วล่ะ
ทัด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 เอาดูและที่สำคัญเลยไอ้กำพลแก้เชือกรองเท้าแล้ว เอาเว้ยไปกันต่อครับมาแล้วผู้ชี้ว่าหมด
เว้ย
ล่า
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม